คนที่คุณคิดถึง เขามองคุณเป็นคนยังไง ไปที่กองแรกนะคะ Page of Pentacles Ten of Wands Five of Pentacles Strength สิ่งที่เขามองคุณนะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ กล้าที่จะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของงาน คือถึงจะมีความกล้าๆกลัวๆแต่ก็กล้านะคะ เป็นคนที่มีน้ำอดน้ำทน แล้วก็ใจสู้มากๆ ที่บอกว่ากล้าๆกลัวๆเพราะว่ามันมีเนี่ยค่ะ Five of Pentacles คือมันสะท้อนถึงความกลัว ความขาดแคลนภายในใจนะคะ แต่ว่ามันก็มีความพยายาม เป็นคนไม่ย่อท้อนะคะ คือต่อให้หนักเหนื่อยแค่ไหน ก็ยังที่พร้อมที่จะสู้นะคะ โดยเฉพาะคนที่คุณรู้สึกรัก คุณจะไม่มีวันทิ้งเขาเด็ดขาด ที่สำคัญเลย คุณเป็นคนที่มีความอดทนมากนะคะ ในมุมมองของเขาอะ เป็นคนแกร่งนะคะ อดทนกับสถานการณ์ต่างๆ ที่แวดล้อมชีวิตคุณอยู่ มองดีนะคะ กองที่2 Five of Wands Nine of Pentacles The Empress Chariot คุณเนี่ยเป็นมนุษย์ที่ น่าจะเป็นคนที่ความคิดวุ่นวายอยู่พอสมควรนะคะ คือเป็นคนชอบไฟท์เป็นคนไม่ยอมคน <laughs> นะคะ ออกจะยุ่งยุ่งเหยิงๆหน่อยในมุมที่เขามองนะคะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวเองค่อนข้างมาก ว่าเป็นคนจิตใจดี เป็นคนชอบช่วยเหลือคนนะคะ มีความเมตตาปราณี คือเป็นคนที่ชอบให้นะคะ แล้วเป็นคน ที่อดทน บางครั้งก็มุทะลุนะคะ คือเป็นคนไม่ยอมแพ้สู้ไม่ถอย คืออารมณ์แบบถ้าจะทำอะไรก็มุ่งไปข้างหน้าเลย เรียกว่าเป็นบุคคลที่มีหลากหลายบุคลิกในตัวเอง แต่หลักๆเลยคุณเป็น The Empress ในสายตาเขาแน่นอน คือเป็นคนดีนะคะ เป็นผู้ให้จิตใจดีพึ่งพาได้นะคะ คุณเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอะในสายตาเขา เป็นคนที่ถ้ารักใครนี่คือพุ่งนะคะ พุ่งพร้อมชนพร้อมช่วย จริงๆ พร้อมสู้ เพื่อคนที่รัก กองที่3 Ace of Wands Lover Seven of Pentacles และ Four of Pentacles เป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ มีความเป็นคน create ชอบทำอะไรใหม่ๆ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนน่ารัก เป็นคนน่าหลงใหลอะนะคะ สิ่งที่เขามองคุณเขาคิดเกี่ยวกับคุณเนี่ย เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีน้ำอดน้ำทนในบางเรื่องนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่รีบร้อน ไม่ได้วู่วามนะคะ บางครั้งก็มีความเป็นคน ตะหนีขี้เหนียวนะคะ ไม่ใช่แบบเหนียวเงินเหนียวทองอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่คุณจะมีความเป็นคนหวงของขี้หวงนั่นเอง ในความรู้สึกเขาก็อาจถ้าเป็นคู่รักนะคะ ก็อาจจะขี้หึง มีพื้นที่ของตัวเองนะคะ อะไรที่เป็นของของคุณเนี่ย คุณจะไม่ยอมให้เด็ดขาด คุณเป็นนักลงทุนแล้วก็มองการไกลนะคะ ในบางเรื่องที่คุณสนใจเนี่ย คุณจะค่อนข้างใจเย็น และก็ค่อยๆลงทุนมันไปเรื่อยๆ อาจจะในแง่ของการเงินด้วยก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งในแง่ของความสัมพันธ์ คุณจะเป็นคนที่มองการไกล 1 2 3 4 ทำอะไรเป็นสเต็ป เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ